ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมนะครับอบัง วันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า State of Decay 2 นะครับผมเป็นเกมที่เพิ่งเข้า Steam เมื่อวันนี้เลย ก็อยู่ในราคา 499 บาท ซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อมาแล้วก็จะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เป็นเกมแนวซอมบี้ตะลุยซอมบี้นะครับผม มาไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันดีกว่า อันนี้เป็นความยากผมจะเอาเป็นเดซโซนแล้วกันเป็น2ขีดเนาะกลางๆอ่ะเอาเป็นแบบ normal อันแรกมาจะ easy ไปหน่อยนะครับผม โอเค มาแล้ววันนี้เราก็มาสอนกันก่อน คือผมมาเคยเล่น เป็นภาคแรกมาแต่ว่าภาค2ยังไม่เคยนะฮะ อันนี้คือตัวละครเหรอ เทเลอร์มาร์ค อันนี้ผู้หญิง2มาตินกับอเล็กซ่าโหอันนี้ไม่มี skill cardio เลยดิ อันนี้มี cardio อันหนึ่ง คือคนนี้ครับดี อันนี้คือชุด อันนี้ต่อสู้ดีโหเอานี้แล้วกันเนาะ เท่อะ odd couple อะอเล็กซ่ากับมาติน จัดไป
Shit, shit,
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Go, let's go!
ไปเร็วไปเร็ว มาเร็ว รีบมา อุ้ยอุ้ยเกือบ โอ้โหนี่เสียวเลยอะโอ้เราเป็นผู้ชาย
Oh, check this shit out.
โอ้
That muerto's got no skin.
อ่ะฮะ กด
We need to go, like now.
คุยได้เหรอ
That gate won't last long.
โอเคคุยได้ฮะแล้วก็วิ่งได้กดเอา ชิบหายแล้วอะไรวะ เนี่ย
Told you we were better off on our own.
โอเคหายแล้วตกใจหมดโอ้โห
Right. The woods were way better than an army-base packed with cities.
วิ่งได้แล้วก็จะ มี stamina นะฮะกดอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย อู้เดี๋ยวนะทำไมผมตีอุ้ย อ๋อตัวผมมันมี skill นี่ก็ดีอย่างนี้
Shit.
แหละ
There's brainless in here. How'd they get inside?
เฮ้ยตรงนี้มีของด้วยฮะ
Maybe that's why there's nobody here.
กด E เห รอ กด L shift โอเคเพื่อ
What the hell?
เอ้า
Where'd everybody go?
ทำไมพังวะ
Looks like they left in a hurry, too.
อ๋อคือผมไม่สามารถหันหน้าหนีได้เหรอ เอาวะล่ะ เอ้ยอะไรอะเอาโอ้โหเอาโอ้โห อุ้ย อุ้ยหัวแบะเลยอะ โหดจริงนี่โหดจริง คือเวลาเรารู้เราไม่สามารถหันหน้าหนีได้เหรอ เอ้า ก็ได้นี่หว่าเอ๊ะแปลก ตรงนี้มีกล่องเล็กๆฮะ เสิร์ชด้วยความรวดเร็ว เป็นถุง กระป๋อง อู
Look around. We should try to find you a better weapon.
้ อย่าพึ่งนะ เฮ้ย รูดของอุ้ย อุ้ยเกือบรูดของอยู่เข้าใจไหมไม่ยุ่งทำไม นี่ก็ อีก ตัวหนึ่ง ลุดของอยู่เสียบ เฮ้ยไม่โดนเสียบเสียบ แตก ต้องงี้สิวะมานี่ มานี่เสียบนี่ฟาดไปเสียบหน้าเสียบอีกแตกยังแตกแล้วเขาจะเชื่อว่าหน่อยโถ่
This is officially the shittiest refugee camp I've ever seen.
ตรงนี้มันมีแคมป์ แต่เป็นแคมป์ที่แบบไม่มีคนอยู่แล้วนะ
But the poor bastards shambling around would agree if they weren't dead.
อุ้ยมีอาวุธใหม่
Seriously, you need a better weapon.
กด I ฮะ
Qué bueno.
แล้วก็กด F โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราได้แฉลงใหม่มาเว้ยเจ๋งจริงๆ E แล้วก็ Shift เหมือนเดิม โอเคตอนนี้ก็เรียนรู้กันก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะดูคลิปผมให้จบนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเชื้อที่ระบาดก็คือเชื้อซอมบี้นะผมแต่ผมจะเปรียบเป็นเชื้อ โคโรนาแล้วกันช่วงนี้โคโรนา
Hey, check out these notes. You know, I'd write one for you if you got lost.
ระบาด หนักในประเทศไทย ก็ ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม
Why am I the one who's gonna get lost?
เพราะว่าเดี๋ยวติดขึ้นมาเดี๋ยว
You can write one for me then.
จะซวยเอานะ
Damn.
มาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมโคโรนาก็จะแบบ
Whatever. Thanks for fantasizing about me going MIA.
ระบาดโอ้โหข้างหน้ามีคนติดเชื้ออยู่ประมาณ 2-3 คนว่ะ
Let's just keep moving.
เพิ่งมานะเว้ยขอเก็บของก่อน จะเอา ไหมล่ะจะเอาไหมล่ะมาดิโคโรนาเขาไม่กลัวไม่ติดหรอกเว้ยโคโรนาไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยมาดิ จะเหนื่อยแล้วนี่ไง อะไร อะไรอะไรแล้วไปตายไปหัวแบะไปดิ โอ้โหคิดจะซ่าเหรอฮะไป มาเร็ว อันนี้เปิดได้ฮะ
The hell is this place?
อ๋อกด F เปิดแฟลช
The last stand for bureaucracy?
ปิดเลยกันนะ ทางนี้เข้าได้ปะเนี่ย ทางนี้เข้าไม่ได้อะ มานี่เร็ว
Locked up.
มันล็อกอยู่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะเฮ้ย อุ้ย โอ้โหมันตัวแดงอย่างเงี้ยโอ้ โห
It's just like that muerto we saw outside the gate.
โอ้โห เป็นไรวะเนี่ย
God damn it!
เอ้า
Bit me. I hate that.
มันกัดเหรอ ชิ บหายละ
We both had worse.
ตอนนี้พวกเราทั้งคู่ซวยแล้วเอาเวรกรรมละจังหวะนี้ เฮ้ยโดนกัดเหรอเป็นไรวะเนี่ย โอ้โห ไหวอยู่ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่เอานะ เร็วเร็วเร็วเสิร์ชเร็วเสิร์ชเร็ว มี จดหมาย อะ
Place had more rules than fucking high school.
โอเค ไปครับไปต่อไปต่อ
Shit, this bite is really itching.
I'm sorry.
โอ้โดนกัด
I'll be faster next time.
ข้างหน้าเราคงต้องไวกว่านี้แล้วแหละ โอ้โห
Dios mío. The fuck is all this?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย อุ้ย กด E เพื่อฆ่าซอมบี้ใช่ไหม โอ้กด E ได้ฮะซอมบี้ที่มันคานกด E อุ้ยบี้หัวอุ้ยกระเด็น อีกตัวนึงบี้หัวอีกที เรียบร้อย
That shit is nasty.
<laughs> โอเค
I feel like I'm burning up.
อุ้ยรู้สึก เหมือนโดนเผาเลยนี่ซีเรียสนะนี่มันแย่
Seriously, this is bad.
I'm out of meds, but I'll find you something.
จริง ฉันไม่มียาเสร็จเราอาจจะหาอะไรได้แหละ
Don't worry.
ไม่ต้องกังวล มีมีดเลยดิ
Qué bueno.
กด U เพื่อเปิดอันนี้ใช่ไหมกดโอเค ผมขอใช้มีดแล้วกันนะผมว่ามีดมันน่าจะตีดีกว่าว่ะ เฮ้ยทางนี้ไปได้เหรอมียารักษาวะ นี่ไง
This is useful, but it won't do anything for that fever.
โอ้โห
Didn't we just leave this party?
โอ้โหโอ้ โอเคโอเค กด
We can make it.
คานมานะ
Just keep quiet.
เพื่อเราทำได้นะแค่เงียบๆไว้ก็พอ อุ้ย อ๋อกด E ได้นะเพื่อ stealth ผมไม่เล่นภาคหนึ่งนะแล้วผมก็งงเหมือนกันอุ้ยเจาะคาคอเลยอะ ระวังนะเพื่อน E ทีบเหยียบ สวย ไปฮะไปฮะ อู้อู้อู้จะไปยังไงอะ ชิบหายละ โอ้ย โอ้โห ชี้สะดังเลยครับพี่อุ้ย
Yo, up here! Get to the ladder!
มาวันนี้เร็ว โอเคโอเคโอเค
Come on, let's go, let's go!
เฮ้ยไปไวจังวะเพื่อนเฮ้ยใครวะเนี่ยโอ้โหทิ้งเราซะงั้น อุ้ยเกือบโดนกัด โอ้มาอย่างไวนะ
Wait, what are you doing here?
เดี๋ยวมา ทำอะไรที่นี่น่ะเนี่ย
The last evac trucks left days ago.
Evac truck มันออกไปเมื่อหลายวัน
My girl heard the army ran these camps.
ที่แล้วไม่ใช่เหรอ
Where is everybody?
Orders came in to close these camps down and move on.
อ๋อ ก็เหมือนแบบเราแบบ ลงมาเท่านี้นะฮะก็ เลยไม่ได้ไปด้วย
No more army, my man.
ไม่มีอาร์มี่ แล้ว
Not here.
ไม่มี ที่นี่
Just a few of us dumb enough to stay behind.
มีแค่ ฉันนั่นแหละ
Only me and the doc survived.
กับหมอที่รอดอยู่นะ
Hey, not an exaggeration.
เฮ้
My brain is on fire.
เฮ้ย โดนกัดโดนกัด
Oh, shit!
โอ้ชิบหายแล้ว
Tell me what bit her.
Was this real nasty fucker?
บอกฉันมาแล้ว ว่าเธอโดนกัดเนี่ย
All covered in blood? What's wrong?
This is bad, real bad.
มันแย่ มาก แย่ จริงๆคุณต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วนเลย
You need serious help. The doc should still be down at the S&B.
หมออยู่ข้างล่างตรงนู้นใช่ไหมโอเคโอเค
Tell her I sent you.
บอกเขาว่าฉันส่งมาหาแล้วโอเค สายลงมา เราต้องรีบไปใช่ไหมเนี่ยไหวอยู่ปะเนี่ย โหเราวิ่งแบบเจ็บๆแล้วว่ะ เราต้องรีบไปรับชมเราไม่มี เวลามานั่งนี่แล้วนี่ไงเจอแล้ว
Where did you two come from?
ฮะ
I thought civilians had been gone for days.
มา ทำไมเนี่ยอ๋อคนนี้เขางงมาทำไมคุณใช่หมอใช่ ไหม
Still trying to be.
อือฮึ
Was your friend bitten?
เพื่อน คุณเป็นอะไรล่ะ
That's my girl.
เราเป็นแฟนฉันเอง
It was a zombie with blood on the outside.
โอ้แฟนเรานี่ หว่า
I'm so sorry.
ฉันขอโทษ นะ
You should come with me.
คุณต้องมากับฉันอะ โอเคโอเค
Oh God.
โอ้พระเจ้า
That's what bit me, one of those things.
It's called blood plague.
มันเรียกว่า blood plague
It's very contagious and it doesn't take long to
แล้วมันแบบ
do its job.
อ๋อคือเหมือนแบบเรา ต้องรักษาปล่อยนานไม่
What do you mean?
ได้
It's gonna happen to me?
หมายความว่าไงอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
Not as long as I'm around. Hey, I could use your help.
เอ้ยแต่ว่าฉันสามารถช่วยคุณได้นะ
Take your flashlight, go in there and look for a sample case.
เปิด flashlight แล้วก็เข้าไป
I need you to bring it to me.
อ่ะฮะ โอเค อันนี้เหรอที่จ้าหยิบมาให้ เนี่ย
Before I lost my team, we were learning all we could about blood plague.
มันคืออะไรอ่ะ blood plague sample ตัวอย่าง blood plague เหรอ
We developed a cure, but it only works if you use it soon after infection.
อ่ะฮะ มาแล้ว พี่
The army took our lab when they left,
โอเค โอเค
but they didn't get everything.
ครับครับครับเสร็จแล้วครับด่วน แล้วพี่เจอไหม
Did you find it?
ฉันไม่เจอยาเลย ฉันเจอแต่ตัวอย่างอ่ะ
No cure?
ไม่เจอเห รอ
Not good.
ไม่ดีแล้ว
I'll need an infirmary to culture a new dose.
เอาชิบหายแล้วไง เวรละเอาไงอะเอาค้างอะไรอะบั๊กไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เกมบั๊กท่านผู้ชม Holy shit
The perimeter.
เออหาย แล้วโอ้โหนึก
Plague zombies too.
ว่าต้องรีเกมใหม่
I know you want to save Amari, but it's time for us to bounce.
อ่ะฮะ
Amari's the reason we have a treatment.
อามาริ
Exactly. Don't let that legacy die here.
ชิบหายละ
Other survivors are gonna need your help.
อ๋อคน
Like her.
โอเคโอเค
Okay,
โอเค
but I can't just leave.
แต่ว่าฉันไปตอน นี้ยังไม่ได้อะไม่ใช่
Not like this.
Do what you need to, but make it fast.
แบบนี้ ครั้งคุณต้องทำให้ไว ที่สุดเลยฉัน
I'm sorry to ask this,
ขอโทษนะที่ต้องถาม แต่ว่า
but I need your help.
ฉันต้องการให้คุณช่วยน่ะ
I'm going to save your girlfriend if I can.
อ่ะฮะ
Because no one deserves what happened to Amari.
อ๋อคนที่ชื่อมาริ นะฮะ
But I don't have the strength to
แต่ฉันไม่สามารถ
end things.
แต่ฉันไม่กล้าพอที่จะ อ๋อเหมือนจะให้เราฆ่าเขาใช่ไหม โอเคเอาปืนมา เดี๋ยวผมจัดการให้ครับไม่ต้องห่วง โทษทีนะเพื่อน
Perdóname. May God watch over you.
แล้วไงต่อทางนี้เหรอ
I know I have a hard time letting people take care of me.
มาเร็ว
For what it's worth,
เอา
I'm glad we're together.
โอเคโอเค
Don't worry. I ain't doing the apocalypse without you.
ไม่ ต้องห่วงนะ
Thank you for
แล้วไปไงต่ออ่ะ
doing what I couldn't.
I'm riding shotgun. I hope your driving is good.
ฉัน เอ้ย เชส มีลูกซองเห
I heard about a place we can try.
รอ
Hopefully it's still safe.
หุยเท่มากอะ โอเคโอเค โอเคให้เราขับเหรอโอเคครับผม ไป แอนโอ้โหออกนอกนี่แล้ว
No more army, huh?
ไม่มีอามีเหรอ
So, how do we survive now?
แล้ว พวกคุณรอดได้ไงอ่ะ
Hey, come on.
เฮ้ย
As long as we're together, we can make it through anything.
พวกเราจะแบบเอาชีวิตรอดด้วยกันนะ State of Decay 2 ภูมิใจเสนอ มหากาพย์โควิด พิทักษ์ล้างโลกนะผม <laughs> เฮ้ยก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นครั้งแรกอาจจะมีผิดพ ลาด บ้าง
It sounds like we're empty again.
ก็ต้อง ขออภัยณ
We better be close.
ที่นี้ด้วยนะครับผมพวกเราก็ถึงแล้วแหละ
This is a place. Pull up here.
ที่นี่แหละ ข้างบนนี้ ถึงแล้วเหรอไหนอะโอ้โหใหญ่มาก
This should be safe, at
มันดูปลอดภัยนะ
least for a while.
ก็ได้ช่วงระยะหนึ่งอะ
It's rustic, but it has what I need to get started.
แต่ว่าฉันต้องเลื่อนมันโอ้โห
All right, sounds good.
โอ้โหแล้วรถ What the fuck
Hey, girl, you doing okay there?
ทำไมใคร
Don't call me that.
เดี๋ยวนะผมขับแล้วทำไมมันเละอย่างเงี้ย
<clears throat> No, I feel like shit.
อ้าวชิบหายแล้ว แฟนเรากำลังจะเป็นซอมบี้ป่ะวะ อ้าวเราจะเป็นแฟนเหรอทำไงอะ
Surprised. Your condition is advancing.
เขาบอกว่าให้สร้างโรงงาน
Infirmary.
โอเค
Got it. But somebody better come up with an actual plan.
ให้สร้าง facility ให้สร้างอะไรอ่ะ คือเราสร้างอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ เอ๋โอเค ก็คือให้เอาเราไปนอนใช่ไหมอ่ะฮะกด E กดนี้ นี่เหรอ อ๋อ เราเปลี่ยนตัวเล่นได้เว้ยเอางั้นผมเล่นตัวนี้กันมันมีปืนอะไร ที
Time to get some beauty rest. Or even just rest.
โอเคไปนอนพักซะนะ
I'm not picky.
You know how to cure this, right, Doc?
จัดไป เราเป็นมาร์ตินตอนนี้
Please.
This isn't as good as having the actual cure, but I should be able to keep
มัน ก็คงช่วยอะไรได้ไม่มากหรอก แต่ว่ามันก็ยืดระยะเวลานะ
getting worse for a while.
ได้ช่วงระยะหนึ่งอะแหละ โอเค
That is, if we can keep our supply of meds from running out.
เราสามารถสร้างตรงนี้ได้นะฮะ
That's bullshit.
แต่เราไม่
<sighs> Relax, man.
สามารถอุ้ยเราสร้างเป็น
Nobody's dying today. Right, Doc?
ray collector ได้เหรอ
Not as long as we can find more plague samples and make the cure.
เฮ้ยเจ๋งอะ แต่ว่าตรงนี้ใส่ไม่ได้นะฮะ
The ones you found in my lab are good.
เนี่ย ฉันสร้างงั้นผมจะสร้าง ray collector ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ
Well, shit, we can do that.
เพราะว่าเราสร้างได้พอดี
I saw a good place to hunt for 'em on our way into town.
โอเค รอสักครู่ฮะ เอ้ยเขามีอะไรน่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือพี่ใช่ไหม
Hola, amigo.
เฮ้ย จ้างให้ follower ได้
You look like you need something to do.
โอเค
Follow me, okay?
มาช่วยหน่อยแล้วกันนะ
Vamos.
อันนี้เป็นเหมือนที่เก็บของนะ เราเก็บของได้ เดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนเป็นคนนี้ก่อนได้ไหม
Dígame.
Lead the way.
อ่ะฮะ ขอเก็บของไว้นึงนะ ของอยู่ในตัวนี้ใช่ปะใช่ อ่ะ เก็บไปแล้ว อันนี้ด้วยนะ จะพังอยู่แล้ว แล้วก็สลับเป็นคนนี้แล้วกัน
Vamos.
โอเค เพราะว่าปืนเขาโคตรเท่ดูดิ โอ้โห sniper นี่ว่า อันนี้ก็คงน่าจะเหมือน part หนึ่งเลยฮะที่แบบให้เราขึ้นไป เราน่าจะต้องไปสำรวจแผนที่ก่อนนะ
It could be worthwhile to climb up and get a better look around.
นี่ไงเห็นไหมให้เรามองรอบๆ กดคลิกขวา
I can see forever from up here.
นี่ไง
Okay, I've looked around.
เนี่ยท่านผู้ชมว่า เราสามารถสำร
It's actually not too bad.
วจได้เนาะแล้วก็เปิด พื้นที่ได้
I think we could find some good stuff if we tried searching.
โอ เค มา
I like that idea. Let's figure out what we need and try gathering that first.
เปิดก่อนฮะ จัดไปจัดไป ฟึบ ตรงไหนอีกอะ นู่นนู่นนู่นไง โอเค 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 อีกสองอู้อีกหลายที่เลยว่ะ เหมือนจุดนั้นเราเหมือนเราต้องไปจุดนั้นนะ ฟึบฟึบเรียบร้อย
Seems like nothing more to see here.
ไป ไปกันเถอะเพื่อน เดี๋ยวนะ
Knock, knock, motherfuckers.
อุ้ย
Hey, keep it down. Might be some Z's in here.
ใจเย็น ดิ โอ้โห ดู <laughs> motherfucker เฉยเลยอะ มาเลยเพื่อน เดี๋ยวนะแล้วเราจะไปยังไงให้โอ้โหมันไกลอยู่นะ เอาลงนี่ก่อนนะ ค่อยๆเล่นไปนะท่านผู้ชมใจเย็นนะฮะ เอาสวัสดีหมอ โอ้หมอกำลังสร้างเครื่องนี้อยู่ใช่ไหมโอเคผมขอออกไปดูรถหน่อยนะ ผมขับได้ปะ โหพังโอ้โห
Damn, it's in bad shape.
เฮ้ยขับ ได้เหรอ
Better check the trunk for a toolkit.
เฮ้ย โอ้ ขับไม่ได้แล้วว่ะ ต้องการ toolkit นะฮะ เขาบอกว่าให้เช็คที่ truck นี่เหรอ อ่ะ เดี๋ยวอุ้ย
Great.
เสียงดังโอ้ โอเค อุ้ยเสียงดังขนาดนี้ตกใจหมดเลย เฮ้ย ทำไมเพลงมาวะ อันนี้สามารถ อ๋อเอาเกะได้อยู่นะทำไมเพลงมันดังวะชิบหายละ เข้ามาก่อนดิเพื่อน เฮ้ยประตูช่างมันเถอะขอเก็บของก่อนนะ เฮ้ย toolkit โอเคอุ้ยเดี๋ยวนะกระสุน จะว่าใช้ 7.62 เหรอ ใช่โอเค ผมขอเก็บของสักครู่นะฮะแล้วก็เอาเป็น toolkit มา อันหนึ่ง ไปท่านผู้ชมแล้วเราไปซ่อมรถกันดีกว่า นี่ไง โอเคเยี่ยมเลยจังหวะนี้ มาซ่อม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 ใจเย็นนะผู้ชม โอเค เดี๋ยวนะนี่คือยังไม่เสร็จอีกเหรอ มันมี2อันนี่หว่า โอเค เดี๋ยวซ่อมโอ้มันซ่อมอ๋อมันซ่อมได้อีกครับท่านผู้ชม ให้ผมซ่อมเลยแล้วกันนะผมกลัวมันจะพังง่ายไง แป๊บนึงนะเพื่อนใจเย็นนะ แล้วเดี๋ยวเราไปตรงจุดเป้าหมายกัน ว้าว สวยงามอร่าม แท้
Forgot how much stuff we loaded back here. Guess that's all I can do for now.
อ๋อ
Seems like it'll run okay.
อันนี้คือถังน้ำมันเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ถ้างั้นผมขอ
That is a lot to carry.
เอาไปเก็บสักครู่นะท่านผู้ชมใจเย็นนะฮะขอถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบ ก็ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดผมช้าๆนิดนึงพอดีว่ายัง ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องระบบนี้เท่าไหร่ เอา แล้วกระเป๋านี้เก็บไม่ได้แล้วเหรอวะเวรกรรม โอเคเข้าใจละ มานี่มาเพื่อนมา โอเคผมเก็บนี้ไว้ในรถแล้วกันนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันตรงไหนเอ่ยนี่เหรอ
Yo, I'm filling up the tank,
โอเค
or close to it at least.
เชสเติมแบบมือเปล่า
Let's find some place to look for more fuel, okay?
โอเค
A little test drive would let me know if the repairs worked out.
เรียบร้อย ไป เดี๋ยวนะเราต้องไปตรงไหนนะ
Okay, it's working fine.
โอเค
That's a relief. I'd hate to be stuck walking all the time.
คูลเลยครับจังหวะนี้
Driving is faster, safer, and lets me bring back way more supplies.
นู่นไง เขาบอกว่าขี่ให้ไวที่สุดมันจะปลอดภัยสุดนะฮะ โอเค
Another muerto over there.
อุ้ยซอมบี้ จอ
Okay, time to look around.
ด มา
That lady's counting on me.
ได้เวลาต่อสู้แล้วผู้ชม
Got a zombie coming in.
มาดิอุ้ยโดนตี
Getting closer.
อย่ามาซ่าได้ปะอุ้ยตัวอะไรเนี่ย
That one needs another hit.
อ๋อตัวนี้ไงทองที่มันกัดแฟนของตัวพระเอกเราอะ อุ้ย โอ้ โห
I gotta catch my breath.
อุ้ย ท่านผู้ชมชิบหายละ เยอะไปว่ะ ไม่ไหวนะเว้ย กระสุนเยอะนะเว้ยกระสุนเยอะโอ้โหมันยิงท่านผู้ชมผมยิงไม่โดนเลยว่ะ มาดิ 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 มาดิ
I should reload.
reload ไปหนึ่งเพื่อน มาดิ มาดิ อุ้ย
You mind waiting a sec?
จะตายแล้วเว้ย ยุ่งอะไรเนี่ย โอ้โหเอ้ย ใจเย็นใจเย็น อย่ามายุ่งนะว่าขอร้อง ยุ่งอะไร โอ้โห อุ้ยท่านผู้ชมผมจะตายแล้วว่ะ ยุ่งอะไร ฮะ อย่ามายุ่ง ขอร้องเว้ย โอ
Yo, slow down, amigo.
้ อะไรอ่ะ
I got the plague sample we need.
อ๋อมันคือนี่เหรอที่เราต้องเก็บไปอ่ะ
Glad to hear it. Please hurry back.
โอเคให้เรียกเอากลับมาด่วนเลย
Depending on you.
ได้ไปหนึ่ง เดี๋ยวเราไปหนึ่งนะ ขออนุญาตดูของไปหนึ่งเผื่อมีของต้องใช้ โอ้โหล่อกระสุนซะหมดเลยไอชิบหาย ก่อนกลับก็ขอฟาร์มสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ เผื่อจะมีของดีอะไรให้
Snap, check it out.
โอ้ดีจัง นี่ครับมีนี่ด้วย ท่านผู้ชมดีนะผมเอาคนนี้มาเพราะปืนมี ประโยชน์มากอะ
Already full up. No room for that.
ไม่มีที่แล้ว เวรกรรม ซ้ำก่อนแล้วกัน
There's nothing for nobody in here.
ไปเถอะเพื่อนไป น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไปดีกว่า ไปเพื่อน เพื่อนเราเงียบมากอะ พระเอกของเรานั่นเอง ไปฮะ เจอกันซอมบี้ ไปไปไป โอ้โหน้ำมันลดเร็วมากครับผู้ชม
Okay, I'm back with a sample.
โอเค
How's our patient?
Either I'm still alive or heaven really.
โอเคฉันยังอยู่อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
Holding on, but we don't have much time.
มันเข้ามาเข้ามาเข้ามา
Sample in the supply locker.
ปิดประตูดิเฮ้ย มาตินไปก่อนได้ไหมเนี่ย ปิดประตูเดี๋ยวซอมบี้เข้ามา แค่นั้นแหละ หลบไปสิมาตินเลย
We now have enough plague samples to make the cure.
ไหนอะ
We should get on that as soon as possible.
อันนี้ใช่ปะที่เราต้องใช้อ่ะ โอเคผมจะเก็บของสักครู่นะไป อันนี้ใช่ปะ นี่ไง
Yo, I have the cure in hand.
เรียบร้อย
Time to get you back on your feet.
Did I hear something about a cure, or was I hallucinating?
ฉันจะบอกว่าฉันได้มาแล้วกับ มีข่าวดีแต่ว่าต้องรออีกนิดนึง เอ้า
This should make you feel better.
นี่มันคงทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น นะ
You really like me.
เดี๋ยวนะแล้วทำไมไม่ให้แฟนเอามาทำให้วะ <laughs> ผมก็ลืม โอเคฉีดเรียบร้อย สู้ๆเว้ย เท่จริงๆเลย คนนี้
So, I guess it's time for me to.
ไป
Yo, nice work, people.
เชิญคุยกับมาร์ตินได้เลย
I gotta say, I like being in the life-saving business again.
รู้สึกดีที่ได้ช่วยคนอีกครั้ง โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
As long as we're smart about it, I feel like we could help a lot more people out here.
โอ้โหจับว่าแจ่มแมวอะอันนี้เป็น base เป็นฐานเนาะกำลัง อันนี้อยู่กับอันนี้เรา
Okay, people.
ยังไม่สามารถสร้างได้
First day of school's over, and amazingly, we're still here.
โอเค
But if we're gonna make this town safe for people to live in, we gotta go after the Zeds.
จัดว่าแจ่มต่อไปที่เราต้องทำก็คือ แบบ
Screamers gather the dead around them like groupies.
establish an outpost แล้วก็จะมี สร้าง facility นะ
And I remember seeing one as we came into town.
ครับผมแล้วก็ ช่วยผู้คนให้รอดปลอดภัยนั่นเอง โอเคท่านผู้ชมสำหรับ part นี้ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ
We need to make Oklahoma safe
ฮะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ กันใหม่กับ
rather than go on hunting expeditions.
part หน้ากับเกม
We can make this place a lot friendlier if we use some building materials.
State of Decay 2 เอา ชีวิตรอดไปกับ covid นะครับผม part นี้ลาไปก่อน เจอกัน part หน้าครับผม สวัสดีครับ ดูแลตัวเองดีด้วยนะ เจอกัน